เดี๋ยวนี้เราจะมาเปิด ถุงเพาะที่เราเพาะเอาไว้ประมาณเกือบปีแล้วครับ ทิ้งไว้ลืมเลย มีตรงนี้แล้วก็ มีตรงนู้น นี่ครับ เดี๋ยวเราลื้อ ลงมาดูครับว่า จะมีด่างเยอะไหม นี่ครับเอาลงมาแล้วครับ คุมไว้หลายชั้นเลยกันแดด ครับเปิดดูเลยครับ นี่มี อันนี้ เหลือนิดหน่อยเอง เพราะวันที่27 เดือน 10โอ้โห8 เดือนหายหมดเลยครับ ไม่ค่อยมีด่างด้วย เดี๋ยวเราไปยกอันอื่นมาดูกัน นี่ อีกชุดหนึ่ง เดี๋ยวเราลองมาแกะถุงดูครับ เดี๋ยวเราก็ ตัดเปิดถุงเอาไว้ก่อน มีด่างนิดหน่อยครับ แต่ส่วนมากจะเขียว เดี๋ยวเราเปิด อีกชุดหนึ่งครับ เขียวล้วนนี่ <coughs> เขียวล้วนนี่โตไวจังเลย นิชา คุมเยอะไปหน่อย เลยยืดเลย นี่ก็เหลือนิดเดียว ผมว่าผมก็โรยไปเยอะนะ บางอันมันก็ไม่ ผมมาดูทีแล้วอันไหนที่ด่างเยอะมันจะหายไปหมดแล้ว สงสัยมันจะไม่มีสีเขียวมันเลยไม่โต โอเคครับ พอได้พอได้ เดี๋ยวเราก็จะทิ้งเอาไว้อย่างนี้ให้อยู่ในถุงไปก่อน สัก 5-6 วัน สัก 7 วันก็ได้ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาออกจากถุงให้เขาปรับสภาพก่อน เนี่ย พอเราเปิดปากถุง ไว้แล้วเราก็อย่าเพิ่งเอาออกจากถุงนะครับ ให้เขาปรับสภาพก่อน เราไว้ใต้โต๊ะเนี่ยแหละ ข้างๆไม่ใช่ใต้หรอกข้างๆ ให้ได้รับแสงผ่าน ฝ้าที่มันแสงผ่านน้อยครับ เดี๋ยวจะทิ้งไว้สัก10 วัน 10 วันหรือ2 อาทิตย์เนี่ยครับ แล้วค่อยมา แยกเอาไปใส่ หล่อน้ำไว้ เดี๋ยวอีก10 วันมาดูกันครับ นี่ครับ หลังจากที่เราเปิดปากถุงได้เกือบเดือนแล้ว เดี๋ยวเราก็เอาออกจากถุงเลยครับ นี่ครับ เอาออกมาแล้วครับ แล้วเดี๋ยวตรงไหนที่มันเอ็นที่มันล้มเนี่ย เราก็ ปักใหม่ แล้วเราก็ย้ายมาไว้ตรงนี้ หลุดหมดแล้ว เน่า เขาเรียกว่าอะไร เน่าคอดินมันชื้นเกิน แต่พวกนี้เดี๋ยวออกรากครับ เขาอดทนกว่าที่เห็นครับ เดี๋ยวเราค่อยมา จับแต่งใหม่ เนี่ยแยกมาใส่ลังโฟมนี้ เรา ไม่ได้ไปซื้อถาดไดโซะอย่างเขามาใส่ เพราะว่ามันแพง ใช้แบบนี้นะครับลดขยะโลก เดี๋ยวเราเรียงให้เต็มเลยนะครับ พอเรียงเต็มหมดแล้วเราก็ ใส่น้ำไปเลยครับ ให้เขามีความชื้นมากๆเหมือนตอนที่เขาอยู่ในถุงก่อน แล้วเดี๋ยวเราก็จับต้นที่ล้ม ตั้งขึ้นแต่ง และอีกสัก พักหนึ่งพอเขาแข็งแรงเราก็มาแยกตัวด่างออก และไอ้ตัวเขียวนี่ ไม่รู้เอาไปทำไหนเอาไปทำอะไรเลย เพราะว่าไม่มีที่จะวาง เนี่ยเราเติมน้ำไปก่อน อย่างเงี้ยมีพวกด่างๆเนี่ยเดี๋ยวพอเขาแข็งอีกหน่อยเราก็มาแยกเอาไปปลูกแล้ว แยกเอาไปทำยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับ เนี่ยครับพวกตัวที่เป็นด่างๆแล้วก็ เนี่ยพอมันแข็งแรงเราก็แยกมาไว้ต่างหาก นี่อันนี้เพิ่งแยกมาได้ เดือนยังไม่ถึงเดือนครับอันนี้ ประมาณ20วัน พวกนี้พวกเราแยกด่างออกมา โอเคนะครับสำหรับการเปิดถุง ใครมีอะไรแนะนำลุงเท่งได้เลยนะครับคอมเมนต์บอกลุงเท่งไว้ครับ เพราะว่าลุงเท่งก็เป็นมือใหม่เหมือนกันครับ ยังไงก็รบกวนกดติดตาม ลุงเท่งไว้ด้วยนะครับ cactus ริมรั้วครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ